เสื้อลีนินคอจีนกระดุมหน้าคุณลูกค้า เสื้อลีนินคอจีนกระดุมหน้าแบบนี้ค่ะ ตรงข้างๆนี้จะเป็นปักคุณลูกค้านะคะ เป็นปักนก ปักดอกซากุระเป็นปักนกยุงแบบนี้นะคะ ตัวเสื้อเป็นผ้าลินินแขน3ส่วนแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าเป็นกระดุมหน้าใช้งานได้จริงๆนะคะ ตัวสั้นแบบนี้ใส่กับผ้าถุงก็สวยเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ คือเวลาเราใส่กับผ้าถุงก็คือสวยเลยเรียบร้อยเลย บางท่านอยากได้ลินินนะคะ เชิญได้เลยนะคะ ลินินกับผ้าถุงแบบนี้ค่ะ เสื้อลินินนะคะ ตัวละ 990 บาทฟรีค่าส่ง เก็บเงินปลายทางมีบวกเพิ่ม 50 บาทนะคะ แต่ถ้าลูกค้าซื้อพร้อมผ้าถุงแบบนี้ค่ะ แม่ค้าลดให้เหลือชุดละ 1,400 บาท โปรโมชั่นให้เลยสำหรับเสื้อพร้อมผ้าถุงแบบนี้นะคะ เวลาสั่งสินค้าก็บอกว่าเสื้อลินินนะคะ เสื้อลินินนะคะ สีฟ้าปักนกยุงอย่างนี้นะคะ สีฟ้าปักนกยุงก็คือปักมันจะมีหลายปักคุณลูกค้าแล้วแต่ปักแต่เป็นคอจีนกระดุมหน้าแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยสีฟ้าแบบนี้นะคะ จัดพร้อมผ้าถุงแบบนี้ชุดละ 1,400 บาท ฟรีค่าส่งเก็บเงินปลายทางก็ฟรีเชิญได้เลยนะคะ เวลาสั่งสินค้าก็แจ้งแม่ค้าได้รับทั้งชุดหรือรับแต่เสื้ออย่างเดียวแจ้งได้เลยนะจ๊ะมีตั้งแต่ไซส์ 38 40 42 44 46 ค่ะ ราคาตัวละ 990 บาทฟรีค่าส่ง แต่ถ้าซื้อทั้งชุดทั้งเสื้อทั้งผ้าถุงอะค่ะผ้าถุงผืนละ 490 บาท เป็นผ้าถุงป้ายนะเอวเท่าไหร่ก็ใส่ได้นะคะ ซื้อพร้อมผ้าถุงแม่ค้าลดให้เหลือชุดละ 1,400 บาทคุณลูกค้าสวยแบบนี้เลย ไม่ต้องไปตัดคุณลูกค้านี่ซื้อใส่คือจบ นะใส่ทรงสวยแบบนี้เลยนะคะทรงสวยมาก เวลาสั่งสินค้าก็บอกว่าเสื้อลีนินคอจีนกระดุมหน้านะคะ ตัวละ 990 บาทจากเข้าชุดแบบนี้ชุดละ 1,400 บาทฟรีค่าส่ง เก็บเงินปลายทางได้จ้ะขอบคุณที่ติดตามกันค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ